โอ้พระเจ้าโอ้ my god พระทั้งสันจังช่วยดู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 ยอดนครวัดนั้นสิโอ้พระเจ้ายอดนครวัดของเขมรเราเรื่องแซงได้เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของปราสาทอังกอร์ของเรามีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดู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 นั่นสิเธอปาฏิหาริย์ชัดๆเออว่าแต่คนเที่ยวนครวัดวันนี้หายไปไหนหมดวะเนี่ย กูยืนเง่าเง่ากับพี่บรรพบุรุษเขมรเลยกู โอ้โหมันสุดยอดไปเลยสาธุ
ฉันสาธุด้วยอะนะ
เมียงพระสาธุ
อสาธุอะนะ
บรรพบุรุษเขมรเราแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว
กูระเหนื่อยใจกับพวกเจ้าจริงๆเลยอะนะไม่คิดกันบ้างหรือกระไร ว่ามันคือแสงจากข้า พระอาทิตย์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บรรพบุรุษเขมรอะไรของพวกเจ้า บ้าบอจริงเชีย
โซเชียลเม่นเขมมินิปร๊ะ มรึกขยือ
พาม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 ในที่สุดประเทศกัมพูชาก็มีตลาดน้ำแล้วนะ
โอ้โหประเทศเขมรเดี๋ยวนี้เขาพัฒนามีตลาดน้ำแล้วฮะ
พวกคนเขมรจะเลียนแบบตลาดน้ำประเทศไทยแล้วหรือนี่ จากที่จอร์จดูมานะตลาดน้ำเขมรไม่เหมือนประเทศไทยแน่นอนอ่ะ
ตลาดน้ำมันก็คือตลาดน้ำมันก็คือการขายของในน้ำมันก็เหมือนกันหมดแหละ
เท่าที่จอร์จดูอ่ะยังไงมันก็ไม่เหมือนไทยอะนะ
ตลาดน้ำคนขายของเขาก็ต้องขายบนเรือขายบนน้ำมันจะไม่เหมือนได้ไงวะ
ก็ตลาดน้ำเขมรอ่ะเขาไม่ได้ขายของบนเรือสิ
อ้าวถ้าไม่ขายบนเรือเขาจะขายของยังไงวะตลาดน้ำเขมรเขา
นี่เลย ตลาดน้ำเขมรอังกอร์โบราณอ่ะ
เออกูว่าไม่ใช่ตลาดน้ำละทรงแบบนี้น่าจะน้ำท่วมตลาดแล้วก็ต้องมาจำใจขายของบนน้ำมากฟ้าเดี๋ยวหมุนเงินไม่ทัน ว่าแต่เขมรน้ำเข้ายังไม่เลิกท่วมเลยวันนี้
อันนี้มันเป็นน้ำลดใหม่อ่ะที่มาท่วมเขมรนะนะแล้วน้ำท่วมครั้งนี้อ่ะคนเขมรอ่ะก็โทษประเทศไทยอีกแล้วอ่ะ
เฮ้อมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยวะคุณมึงจะโทษประเทศไทยทุกเรื่องเลยเหรอ
แล้วเขาโทษประเทศไทยในเรื่องอะไรนี่ก็โทษประเทศไทยอ่ะที่ไม่ยอมเตือนเขมรในเรื่องน้ำท่วมฉับพลันอ่ะที่เข้ามาในเขมรรถใหม่อ่ะเซ่
เฮ้อแล้วเขมรเขาเป็นบิดาประเทศไทยหรือไงวะที่ประเทศไทยจะต้องเตือนเขมรด้วยแบบบอ
ก็เพราะว่าคนเขมรตามชายแดนไทยเขมรแล้วนะ เขาก็ดูช่องทีวีประเทศไทยอยู่เหมือนกันน่ะ แต่ช่องทีวีไทยช่องนั้นๆนะนะ เตือนฝนฟ้าอากาศแต่ในประเทศไทยอ่ะไม่ยอมเตือนในเขมรเลยอ่ะ แบบที่คนเขมรคนนี้นะ ที่คอมเมนต์เอาไว้ว่าน้ำท่วมเขมรในตอนนี้นะ เป็นที่ข่าวบ้านเลขที่สองอ่ะ ไม่ยอมประกาศเตือนอ่ะ เรื่องฟ้าฝนอ่ะ ในประเทศเขมรของเราอ่ะนะ ประกาศเตือนอ่ะ แค่จังหวัดในเสียมเท่านั้นอ่ะทำให้คนเขมรในพื้นที่อ่ะรับมือน้ำที่มาอย่างรวดเร็วอ่ะ ไม่ทันอ่ะ พวกเขาอ่ะ ไม่สนใจเราเลยอ่ะ
เออ มันมีคนที่คิดอะไรบ้าบอคอแตกแบบนี้จริงๆเหรอวะ
พี่เหมียวจะเอาอะไรกับความคิดคนบ้านี่ โทษประเทศไทย โทษดิน โทษฟ้า โทษเหว โทษเทวดา โทษหมดเลยนี่ แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย
กูอยากจะรู้จริงๆ ว่าคนเขมรคนเนี้ย เขาเอาสมองส่วนไหนคิดวะ เรื่องบ้าบออะไรแบบเนี้ย
สองว่าน่าจะเป็นสมองซีกตูดเพ่
เฮ้อ ตูดคนเขมรเขามีสมองด้วยเหรอวะ
ถ้าพวกคนเขมรบางคนนี่ เขาใช้สมองส่วนในหัวคิด เขาจะไม่เป็นแบบนี้หรอกเพ่
เอ้ยจอร์จ แล้วคนเขมรเขาไม่มีทีวีรายการพยากรณ์อากาศแบบไทยหรอวะ
เขามีครับพี่ ก็เหมือนประเทศไทยทุกอย่างแหละพี่ แต่เสาสัญญาณน่ะ มันอยู่ที่พนมเปญนู่นน่ะ แล้วเสาสัญญาณหนวดกุ้งอ่ะ คนที่อยู่ตามชายแดนน่ะ ประเทศไทยหรือประเทศเวียดนามอ่ะ จะรับสัญญาณถึงได้อย่างไร หรือจะดูข่าวพยากรณ์อากาศในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เน็ตก็ช้าอีกอ่ะ แล้วนี่คือเหตุผลน่ะ ที่คนเขมรน่ะ พิมพ์ด่าคอมเมนต์ไทยอ่ะ ไม่ทันนะนะ พิมพ์ด่าข้อความตั้งแต่เที่ยงอ่ะ ข้อความเพิ่งไปเด้งตอนหกโมงเย็นนะนะ
อ้าวแล้วพวกคอมเมนต์คนเขมรที่พิมพ์ด่าประเทศไทย ตอบโต้กับคนไทยเร็วๆอ่ะ
พวกคนเขมรที่มีเน็ตเร็วๆใช้อะนะ ก็มีสองที่ด้วยกันน่ะ ก็คือคนเขมรน่ะ ที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะ เราก็ใช้เน็ตประเทศไทยอ่ะ แล้วก็ด่าคนไทยอ่ะนะ
แม่ อยู่ในประเทศไทย ทำงานในประเทศไทย แล้วก็ด่าคนไทยอีก ใช้ประเทศไทยคุ้มเลยแฮะ
ต่อมาก็เป็นคนเขมรน่ะ ที่อยู่ในตัวเมืองพนมเปญนะนะ หรือตามเมืองใหญ่ๆในเขมรน่ะ ที่มีไม่กี่แห่งอ่ะ อินเทอร์เน็ตอ่ะ มันก็จะแรงนิดนึงอะนะ
ประเทศบ้าบออะไรวะ สัญญาณโทรศัพท์ดีๆมีเป็นกระจุกกระจุก
เพราะเหตุนี้นี่เองนี่ เวลาพิมพ์ต่อว่าคนเขมรใน เฟซบุ๊ก จะต้องรอเวลานี่ ให้เขมรตอบกลับมานานเลยนี่
ก็ต้องนับถือจิตใจคนเขมรเหมือนกันนะเนี่ย เขามีความพยายาม ตั้งหน้าตั้งตารอสัญญาณอินเทอร์เน็ตมา เพื่อจะพิมพ์ด่าตอบโต้กับคนไทยใน เฟซบุ๊ก ข้าน้อยขอคารวะจริงๆ เออ ว่าแต่ไอ้ซ่อง อันนี้มันโปรอินเทอร์เน็ตอะไรวะเนี่ย
น่าจะโปรอินเทอร์เน็ต สี่จี เมียงพระนี่ ความเร็วอินเทอร์เน็ตยิ่งกว่าสล็อตเดินนี่ ส่วนความแรงอินเทอร์เน็ตไม่ต้องพูดถึงนี่ เต่าเดินแซงนี่ ส่วนสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นไม่ต้องพูดถึงนี่ หมุนยิ่งกว่าลูกข่างเบเบดอีกนี่
อะไรคือลูกข่างเบเบดวะ
เอาพี่เหมียวไม่เคยดูการ์ตูนหรือนี่ ลูกข่างที่มีมังกรฟ้าเต่าคะนองไงเพ่
เฮ้อไม่เคยดูอะตอนเด็กๆม่อมแม่ให้ฟังแต่เพลง ของปาโบปีกาโซทำให้หัวสมองกู international มาตั้งแต่เด็ก
ๆนั่นเขาเป็นจิตรกรประติมากรรมช่างพิมพ์ช่างปั้นเซรามิกนักออกแบบละครนักวาดภาพระดับโลกไม่ใช่เหรอเพ่เขาออกซิงเกิลตอนไหนนี่
นี่ไงมึงบ้านนอกแบบนี้ไงเพลงเขาออกจะดังแข่งคู่กับโมซาร์ทมาเลย
งั้นพี่เหมียวร้องให้เป็นบุญหูสองสักท่อนดิ
เดี๋ยวกูจะร้องให้ฟังเพื่อประดับบารมีมึงเพลงเนี้ยม่อมแม่เปิดให้ฟังประจำมันร้องว่ายังไงนะอ๋ออ๋อยี่สิบเอ็ดมิถุนา หุ่นหุ่นขอราบวช เอ๋ยจอร์ดมึงพอจะมีรูปสัญญาณโทรศัพท์มาให้ดูบ้างไหม
จอร์ดอะเตรียมมาอยู่แล้วแล้วนะนี่เลยอะ นี่เป็นจุดสัญญาณ ห้าจี อะในประเทศไทยอะนะ
โอ้โหเสาสัญญาณคุมทั่วประเทศไทยเลยฮะ เออแล้วสัญญาณเสา ห้าจี ของประเทศมหาอำนาจในอาเซียนอย่างประเทศเขมรมันอยู่ตรงไหนวะนะ
อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เสาสัญญาณ ห้าจี อ่ะอยู่ที่กรุงพนมเปญอ่ะต้นเดียวเท่านั้นแล้วนะส่วนพวกเสา สี่จี สามจี สองจี อ่ะไม่นับอะนะ
ฮะสัญญาณระดับ ห้าจี มีแค่จุดเดียวเองเหรอวะ
ใช่แล้วอ่ะ
ทางประเทศเขมรเลยนะ
ใช่เลยอ่ะ
แล้วไอ้จุดข้างล่างเขมรนั้นที่ไหนวะนะ
เป็นเสาสัญญาณ ห้าจี อ่ะในประเทศเวียดนามครับบอส
โธ่ไฟในที่ลับแห่งอาเซียน
นี่เลยอ่ะอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลน่ะที่ทำให้คนเขมรคนเนี้ยนะโทษประเทศไทยอ่ะเรื่องข่าวน้ำท่วมอ่ะนั่นเองอ่ะ
โธ่เจ๊น่าสงสารเกิดชนะชั้นใด มาเกิดเป็นคนไทยเด้อข่าวพยากรณ์อากาศประเทศไทยมีเป็นสิบสิบช่องดูกันให้ตาแฉะไปเลยเกิดชาติหน้าขอให้มาเป็นคนไทยเด้อเจ๊เขมร
ข่าวต่อมา มีเพจหนึ่งในเขมรนะนะได้เปิดตัวไอติมเขมรน่ะแล้วเขาก็ได้โพสต์เอาไว้ว่า ไอติมอ่ะเชิงวัฒนธรรมอ่ะและความคิดสร้างสรรค์น่ะแห่งแรกในพนมเปญเปญเปญ แล้วคุณรู้สึกอย่างไรอ่ะกับไอติมของเราอ่ะนะ
เออไหนไวไอติมกูยังไม่เห็นเลย
ไอติมเขมรน่ะเหรอนี่เลยอ่ะ เป็นไอติมอ่ะรูปพระราชวังเขมรนะนะสีส้มสดใสน่ารับประทานอ่ะมีข้อความที่เขียนว่า I love Cambodia
เออไอ้จอร์จไอติมเนี่ยมันออกมากี่วันแล้วเนี่ย
เท่าที่จอร์จดูอ่ะน่าจะออกมาไม่นานนะนะถ้าใครสนใจอ่ะก็ติดต่อแฟรนไชส์เขาได้เลยอ่ะนะ
เออเป็นไอติมที่เป็นรูปสถานที่ท่องเที่ยวทำไมมันดูไอเดียคุ้นๆจังวะ
ถ้าเป็นแบบนี้นี่พี่เหมียวพอจะนึกออกไหมเพ่
เออไอ้ซ่องอันของมึงนี่ของประเทศไทยล่ะ
ใช่แล้วนี่ หรือว่าจะเป็นรายกระเบื้องวัดอรุณก็มีนี่
เออคือประเทศไทยเนี่ยทำมาก่อนเขมรใช่ไหม
ทำมาก่อนเป็นชาติเลยนี่
เดี๋ยวมึงดูอนาคตอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าไอติมรูปสถานที่ท่องเที่ยวมีต้นกำเนิดมาจากเขมรเราหลักฐานก็คือ กำแพงนครวัดเหมือนฮะเดิม เป็นไงซ่องกูหารูปให้มันพร้อมคนเขมรไม่ต้องเสียเวลาหาเองด้วย เอ้ยจอร์ดไอติมพระราชวังเขมรเนี่ยก็มีขายที่ไหนวะ
ที่นี่เลยหาป้ายนี้อ่ะแถวแถวพระราชวังเขมรนะนะ
โอ้โหภาษาเขมรอยู่กับสินค้าอะไรมันก็ดูโบราณโบราณทุกทุกยังไงก็ไม่รู้ถ้าของมีมูลค่าเป็นหมื่นเป็นแสนพอมีภาษาเขมรติดเรือสองบาท
เมื่อเจอป้ายเนี้ยนะก็มาเลือกซื้อเลือกไอติมตามใจชอบเลยอ่ะมีหลายรสหลากสีให้นักท่องเที่ยวเลือกเลยนะ
เออมีรสอะไรบ้างวะ
มีรสส้มรสส้มและก็รสส้มอ่ะแล้วก็รสส้มอ่ะนะ แล้วจะให้เลือกทำเพื่อนี่
มีไอติมเขมรรสข้าวต้มเกลือพ้นพดไหม
มันจะมีขายที่ไหนแล้วนี่แล้วรสชาติมันเป็นอย่างไรนี่
เอ้าก็ไอติมรสข้าวต้มเกลือไงที่คนเขมรเขากินเวลาทำนานะเตอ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 ไม่เคยฟังล่ะ เอ้ยจอร์ดแล้วคนเขมรเขาเห็นไอติมเขมรแบบเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างวะ
อย่างแรกที่คนเขมรเห็นไอติมการท่องเที่ยวเขมรก็คือ ให้ไปเปลี่ยนแบบฟอนต์อักษรเขมรเถอะเพราะมันเหมือนเสียมมากเกินไปอะนะเดี๋ยวพอพวกเสียมเห็นน่ะจะมาดูถูกเราได้อะนะ
ไม่ทันแล้วกูดูถูกไปเรียบร้อยแล้ว คนเขมรสมัยใหม่เขารักความเป็นไทยเขาก็อยากจะมีอักษรเขมรที่เหมือนอักษรไทยบ้างพวกคนเขมรหัวโบราณไม่เข้าอกเข้าใจเด็กเขมรรุ่นใหม่ซะบ้างเลย
แบบคนเขมรคนนี้นะที่คอมเมนต์ว่าควรเปลี่ยนแบบตัวอักษรนะนะที่เป็นสไตล์เสียมอ่ะแล้วทางร้านอ่ะก็คอมเมนต์ตอบว่าขอบคุณสำหรับคำติชมนะคะเดี๋ยวทางร้านเราอ่ะจะอัปเดตให้ดูที่หลังนะคะ
มึงจะเปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยเลยก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรมึงหรอกอย่างน้อยภาษาไทยก็เป็นภาษาเจ้านายเขมรเหมือนสมัยก่อนเจ้านายยังเสี่ยมไม่ถือสาอะไรหรอกนะ
ส่วนคนเขมรคนเนี้ยนะก็คอมเมนต์บอกว่าโทษทีอ่ะอยากให้แก้ฟอนต์นิดนึงอะนะ ดูแปลกๆอ่ะมันเหมือนฟอนต์เสียมยังไงก็ไม่รู้นะ
กูก็บอกแล้วว่าเจ้านายยังเสี่ยมอนุญาตใช้ไปเถอะภาษาไทยอะถ้าฟอนต์ภาษาเขมรมันจะเหมือนภาษาไทยขนาดเนี้ยใช้ภาษาไทยเลยก็ได้เจ้านายเก้าเสี่ยมอนุญาต
ส่วนคนเขมรคนเนี้ยนะ ก็คอมเมนต์อีกว่า ราคามันแรงไปนิดนึงอะนะ แค่หนึ่งแท่งอะ สามจุดห้า เหรียญเลยเหรอ
เออไอ้ซ่อง สามจุดห้าเหรียญมันกี่บาทวะ
น่าจะประมาณแท่งละหนึ่งร้อยสิบหกบาทเพ่
โอ้โห แท่งแค่นี้เนี่ยนะร้อยฟาบาท
ใช่แล้วนี่
หนึ่งร้อยบาท ถ้าคนไม่มีตังค์บางคนเนี่ยอยู่ได้ สามสี่ วันเลยนะ ซื้อข้าวแกงวันหนึ่งเนี่ยกินได้สามมื้อเลยมั้ง ซื้อมาม่าตุนไปกินที่บ้านได้ตั้งหลายห่อ
ถ้าอย่างนั้นพี่เหมียวลองคุยกับเจ้าของไอติมเขมรดูไหมนี่
เฮ้ย แท่งตั้งร้อยฟาบาท เอาเปรียบคนเขมรชัดๆ อย่างนี้ต้องแจ้งสคบเขมร
นั่นไงพี่เหมียวนี่ เขาน่าจะเป็นเจ้าของไอติม พี่เหมียวไปคุยกับเขาเลยนี่ ราคาแท่งละหนึ่งร้อยฝ่าบาท เอาเปรียบคนเขมรมากเลยนี่ จัดการเลยพี่เหมียว
เออ ผมว่าไอติมที่มันดูดี ดูสวยขนาดนี้
อะไรคือไอติมสวยนี่
ราคาแท่งละร้อยฟาบาทมันถูกไป ราคาแท่งหนึ่งน่าจะประมาณสักพันห้า
ไอติมบ้านไหนแท่งละพันห้านี่
อ่าฮะ อ่าฮะ กูอยากเกิดเป็นไอติม นั้นมือใครก็ถือทาสวะนะ
น่าจะมือผัวเขานี่
อ้าว จบ หักตังไอจอร์ดอีกสิบปี ข้อห้าน้องที่เขามีแฟนแล้ว
ฮะ จอร์จผิดอะไรอ่ะ